ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 17 พฤษภาคม 2564 นะครับเราก็กลับมาอัปเดตราคา crypto กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีแรงเทขายกันมา ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในช่วงของ ก็เดี๋ยวลองไปติดตามบทวิเคราะห์ในรายสัปดาห์กันดูครับเนาะก็เอาเป็นว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ยังมองว่า จะยังเคลื่อนตัวในกรอบนี้นะครับซึ่งเป็นกรอบที่เรามองกันมาในหลายสัปดาห์กัน อยู่นะครับในภาพรวมนะครับ ซึ่งบริเวณที่ราคาลงมาทดสอบบริเวณนี้ครับเป็นแนวรับนะเป็นแนวรับของภาพ day นะครับซึ่ง เราจะมองว่า เราจะหาภาพสัญญาณการกลับตัวที่บริเวณนี้ นะครับถ้าราคาเนี่ย ลงไม่ได้นะครับถ้าราคาลงไม่ได้นะกรณีที่ลงไม่ได้ ติดแถวนี้จริงๆแล้วจะกลับขึ้นมากรอบบนจริงๆนะครับ ราคาในภาพ4ชั่วโมงเนี่ยจะต้องมีการเซตฐาน แบบนี้ขึ้นมานะครับ ต้องมีการเซตฐานแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งถ้ามีการเบรกบริเวณนี้กลับมานะครับ ก็มองว่า ราคาจะไซด์เวย์กลับมากรอบบน ได้นะครับอันนี้ต้องติดตามตรงนี้กันนะครับ ในจังหวะของในรายวันนะครับในการเล่นบริเวณนี้เนี่ยผมอยากให้ชะลอช่วงนี้อยากให้ชะลอกันไปก่อนสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะมีแรงที่ แรงไซแรงที่มีแรงซื้อครับมีการต่อสู้กันบริเวณนี้กันพอสมควรนะครับบริเวณนี้มีการต่อสู้กันพอสมควรเพราะฉะนั้น อาจจะแถวนี้ครับเดี๋ยวรอดูว่าราคาพฤติกรรมจะแสดงออกมาแบบไหนนะครับซึ่ง สำหรับภาพ day เนี่ยยังคาดว่าจะลุ้นสัญญาณกลับตัวเข้ามาได้นะครับเพราะนั้นในภาพเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่า จะเกิดสัญญาณอะไรเกิดขึ้นไหมเกิด pattern กลับตัวเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับหรือแท่งเทียนจะมาไหมซึ่งคิดว่านะครับคิดว่าน่าจะยังเอาอยู่ยังคงจะยังไม่หลุดไป อะไรรวดเร็วขนาดนั้น นะครับแต่ถ้ากรณีที่หลุดก็คือหลุดบริเวณนี้ลงมานะครับ ต้องก็ใช้ลักษณะของการ follow ครับ ในกรอบของฐานชั่วโมงตอนนี้มันลงมาค่อนข้างแบบ โอเวอร์พอสมควรนะครับมันไม่ได้ลงเป็นพฤติกรรมที่แบบนี้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าราคาจะตั้งฐาน ยังไงนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดเอาคนเล่นชั่วโมงนะครับคนเล่นชั่วโมงอยาก follow เนี่ย ฐานมันใกล้มากๆสักครู่นะครับฐานมันเบียดไปอะผมว่าไม่น่าเล่นเท่าไหร่ยังไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเล่นรอถ้าเกิดรอราคาขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยผมมองว่า มันจะทำให้แรงการเบรกเนี่ยมันหมดไป นะครับ ผมว่าสักวันสองวันรอราคาเซ็ตตัวแถวนี้ก่อนดีกว่านะครับ bitcoin วันนี้ผมยังไม่แนะนำทำอะไรดีกว่าครับนะเพราะว่าในกรอบเนี่ยเรามองน้ำหนักยังค่อนข้างคือในภาพรวมใหญ่ๆมันก็ยังเป็นภาพของขาขึ้นนะครับแต่ถามว่า ตอนนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดหมีหรือเปล่านะครับเป็นเริ่มต้นของ bearish เข้ามาหรือเปล่า นะคือถ้ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของ bearish มันจะต้องมาตรงนี้นะครับมันจะต้องหลุดตรงนี้แล้วก็ มาเก็บกันตรงนี้แหละเข้ามารับกันบริเวณนี้เลยนะครับหลุดมาได้นี่นู่นละครับ10,000 20,000นะครับ นะอันนี้ที่มองเห็นนะครับสำหรับรับที่มองเห็นอยู่นะ ก็ยังไงซะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวรอจังหวะสัญญาณกันสักนิดหนึ่งดีกว่า นะแต่ถ้าใครอยากไล่จริงๆผมว่าถ้าใครคันมือจริงๆ ก็ trend line ตัวนี้ครับไล่ไป แต่ถ้าเกิดหลุดก็ต้อง cut นะครับต้องหยุดต้องยอมนะ เพราะว่าตอนนี้ราคามันค่อนข้างที่จะ อย่างที่เราทราบอะครับมัน sideway อยู่ในกรอบนะเพราะฉะนั้นการตั้งฐานการฟอร์มตัวอะไรมันจะมองด้วยเทรนด์มากไม่ได้นะครับต้องมองเป็นกรอบราคาซะมากกว่า นะซึ่งตอนนี้ราคากำลัง test รับของ day อยู่นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดมองภาพใหญ่แบบเนี้ยมันจะมองเห็นว่าเฮ้ยมันรอตัวนี้อยู่นะ แต่ทีนี้เราก็ต้องหาจังหวะครับว่าราคาจะฟอร์มตัวแบบไหนตั้งฐานยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวภาพวัน ผมว่า ช่วงนี้เดี๋ยวรอตั้งฐานกลับตัวดีกว่าผมว่าผมยังลุ้น ผมยังให้น้ำหนักว่ากรอบ sideway ตัวนี้จะยังคิดว่าจะยังเอาอยู่จะยังไม่หลุดเลยนะครับเดี๋ยวต้องมองฐานก่อนสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดใครมีออเดอร์ buy ผมว่าควรจะรีบออกมาได้แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวจะเจ็บตัวกันเปล่าๆนะครับ ลักษณะของมากันที่ Ethereum ครับ Ethereum ก็ปิดมาไม่ดีครับ week ปิดมาไม่ดีเช่นกันแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราต้องหาฐานให้มันแล้วว่าฐานมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ มันปิดมาไม่ดีแรงเทขายออกมาต่อเนื่องครับแต่ว่าเมื่อเช้า ในช่วงเช้าที่กลับมาเนี่ยครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามานะช่วงสักไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยแหละ นะไม่กี่ชั่วโมงมีแรงซื้อกลับเข้ามาก็ต้องดูว่า แรงซื้อตัวนี้ จะส่งผลให้สามารถตั้งฐานใหม่ได้หรือไม่ นะครับจะสามารถตั้งฐานใหม่ได้หรือไม่ แต่ถ้ามองในมุมของการลงนะครับมองในการ เล่นกับทางลงเนี่ย ในภาพของตัวนี้ครับก็สามารถที่จะราคามาทดสอบแล้วก็ Short ตามลงมาก่อนได้นะครับ short ตามเทรนลงมาก่อนได้ นะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคยังมาไม่ถึงแล้วก็ราคาสมมุติขึ้นมาสมมุติหรืออาจจะถึงแล้วก็พักตัวลงมาสักครึ่งหนึ่งแล้วตั้งฐานขึ้นมาใหม่ แล้วเบรกตัวนี้กลับขึ้นมานะครับอันเนี้ย ราคาจะเป็นการตั้งฐานใหม่ นะพอราคาตั้งฐานใหม่ปุ๊บมองอะไรอยู่ครับมองภาพต้องมองภาพใหญ่ว่าราคาอาจจะยังไปต่อได้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเรามองกันเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ เป็นลักษณะของการฟอร์มตัวที่เป็นขาลงเป็น pattern ขาลงนะครับเป็นการพักตัวพักฐานของ day เท่านั้นเอง นะครับเป็นการพักฐานของ day เท่านั้นเพราะนั้น น้ำหนักทิศทางขาขึ้นยังมีครับโอกาสขึ้นต่อยังมีครับมันยังไม่ถึงกับหมดไปนะครับสำหรับ Ethereum นะก็ แต่ก็ต้องให้นัยยะสำคัญตัวนี้ไว้หน่อยนะครับ เส้นเทรนตัวนี้นะครับก็ฝากเอาไว้จะกลับมาขึ้นได้ต้องหลุดกลับขึ้นมาให้ได้นะครับถ้ายังกลับขึ้นมาไม่ได้ก็คือจบ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ขึ้นมาสูงๆนะครับอาจจะผมว่ามันก็อาจจะยังไม่กระชากขึ้นเลยนะครับเพราะพักลึกขนาดนี้อาจจะมีการ test แถวนี้ก็ short ลงมาแล้วก็ SL แถวนี้นะครับก็เก็บแถวบริเวณนี้ นะครับดูถ้าเกิดราคามีการย่ำฐานสร้างกรอบราคานะครับ ก็อาจจะเป็นเทรนด์ใหม่ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูการฟอร์มตัวก่อนนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดขา sell ในภาพ4ชั่วโมงรอด้านบนครับ รอด้านบน นะครับรอด้านบนบริเวณนี้นะครับ มากันที่ XRP นะครับ XRP ก็อย่างที่บอกในกรอบของ Day ครับยังเคลื่อนตัวในกรอบกว้างๆนะครับก็มาดูในภาพ4ชั่วโมงกันว่ากรอบอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับก็กรอบนี้ครับที่เราได้คุยกันมานะก็เราได้จริงๆภาพนี้เราคุยกันแล้วนะครับนี่ ไปดูช่วงกลางๆสัปดาห์ที่เราคุยกันได้นะครับ คิดว่าจะยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะ เราอยู่ในที่เดิมครับกรอบเดิมกรอบราคาเดิมๆนะครับ ตรงนี้พักลงมานะครับเกิด ถ้าเกิดแบบ เอาจริงๆถ้าลึกมาได้มันก็ลึกมาได้ถึงนี่นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มันก็จริงๆ channel นี้ครับ1 1 2 3เนี่ยครับ3เส้นนี้เราเล่นกันมาทั้งสัปดาห์ละ นะก็คือ ถ้ากรอบบนอย่างนี้ก็คือเป็นภาพใหญ่หน่อยนะครับภาพย่อยๆหน่อยก็สามารถเล่นกับกรอบตัวนี้ได้ที่เราคุยกันนะครับ นะอันนี้ก็ใช้กลยุทธ์ในการ sideway ครับกรอบบนก็ sell กรอบล่างก็ buy นะครับ ก็ยังให้น้ำหนักอยู่ในตัวนี้นะครับมันก็ยังไม่ได้ไปไหนก็ยัง sideway อยู่ในลักษณะนี้แต่ว่าก็จะเป็นค่อนไปทาง sideway up นะครับขึ้นค่อนไปทาง sideway up จะเห็นว่าราคาก็จะยกฐานสูงขึ้นนะครับถ้าตัวนี้เป็นฐานใหม่อาจจะเป็นฐานใหม่ขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติตัวนี้เป็นฐานใหม่มันอาจจะยกขึ้นแบบนี้ก็ได้อาจจะมีฐานใหม่ยกขึ้นแล้วก็ยกตัวสูงขึ้นก็ กรอบก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามกันทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นภาพไหนนะแต่ก็ให้น้ำหนักในกรอบนี้แหละครับก็ยังไม่ได้ไปไหนมากนัก นะครับ ก็เดี๋ยวรอจังหวะครับเพิ่มเติมก็ เล่นในกรอบครับกลยุทธ์เล่นในกรอบยังกลยุทธ์ไซด์เวย์อยู่ สำหรับ Litecoin นะครับ Litecoin ถ้าเกิดว่า คือเอาคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนเราคุยกันไว้ถ้าเกิดว่าหลุดตัวนี้นะครับให้ระวังเลยนะเพราะถ้าเกิดหลุดตัวนี้ขึ้นมาในเรื่องใหญ่แล้วตัวนี้อีกตัวหนึ่งสองตัวนี้คือหลุดมาเรื่องใหญ่เลยผมบอกแล้วว่า มันจะลงมาเล่นกับ channel ล่างเลยนะครับแต่ทีนี้ต้องรอว่าจะกลับตัวตรงไหนนะครับ ภาพการกลับตัวจะเกิดขึ้นตรงไหนอันนี้ต้องรอครับ ก็ให้เทรนไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าราคาหลุดตัวนี้ขึ้นมานะครับถ้าราคาหลุดบริเวณนี้ขึ้นมาก็มองว่าไอ้ channel เนี้ยน่าจะเอาอยู่ละนะครับถ้าจะเอาอยู่ แต่ผมว่า เดี๋ยวต้องรอดูจบ day วันนี้ถึงจะตอบได้อีกทีหนึ่งว่า day จะจบแบบไหนนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าเล่นกับเทรนตัวนี้ไปก่อนก็ได้ครับ เล่นกับเทรนตัวนี้ไปก่อนนะ ถ้ายกขึ้นมาแล้วไม่ผ่านก็ short กลับลงมานะครับ ใช้การ follow trend กับตัวนี้ลงมาก่อน นะครับใช้การ follow trend กับตัวนี้ลงมาก่อนนะครับหลุดตรงไหน SL ออกตรงนั้นละ นะครับ เพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่มันพักตัวจากเทรนหลักนะครับ แต่น้ำหนักภาพรวมเรายังให้น้ำหนักไปในทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับราคายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาลงนะครับแค่ ตลาดพักฐาน นะในภาพใหญ่นะครับในภาพใหญ่ต้องมองในภาพใหญ่ว่าตลาดแค่พักฐานเท่านั้นนะครับ ลักษณะการขึ้นคือถ้าเกิดมองว่าราคาพื้นฐานมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าเกิดมองพื้นฐานนะพื้นฐานมันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น มันแค่พักฐานจากการขึ้นเท่านั้นเองเทรนก็ยังเป็นขึ้นอยู่แค่ตอนนี้ราคาพักลงมาในการพักจุดสำคัญก็คือพักลงมาแต่ละครั้งเนี่ยครับพักลงมาแต่ละครั้งเนี่ยเราจะหาจุดกลับตัวยังไงให้ได้นะครับถ้าเกิดเราหาจุดกลับตัวได้นะครับเราก็ค่อยมาหาจังหวะเข้า แล้วก็เล่นกันไปนะครับราคาก็เนี่ยครับลักษณะแบบนี้พักขึ้นรอพักเนาะเพราะฉะนั้นขึ้นมาแล้วผ่านมาแล้ว ย่อครับก็เดี๋ยวหาจุดว่าจะพักตรงไหนแล้วก็เด้งกลับมา แล้วก็ไปกันต่อ นะครับ เนาะผมมองภาพแบบนี้คือไม่ได้มองว่ามันเปลี่ยนเป็นหมีนะครับแค่พักฐานเท่านั้นเพราะฉะนั้น ต้องใช้4ชั่วโมงครับหาจังหวะกันอีกทีหนึ่งว่า ราคาจะหยุดบริเวณไหนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เห็นสัญญาณการที่จะกลับตัวขึ้นจากการลงครั้งนี้นะครับ สัญญาณการกลับตัวขึ้นก็จะต้องอย่างน้อยเห็นราคามีการยกฐานขึ้นมาบ้างนะครับยกไฮขึ้นมาบ้างนะครับ จังหวะสัญญาณเข้ามานะแต่เดี๋ยวยังไงก็ต้องติดตามนะตอนนี้ยังเป็นช่วงพักฐานอยู่ยังไม่มีสัญญาณใดๆที่เป็นสัญญาณบวกสำหรับภาพรายวันที่จะกลับมาขึ้นนะครับ ภาพคนที่เล่นรายวันเนี่ยก็ยัง ผมก็ยังให้เทรนนี้ไว้ก่อนนะครับ <coughs> เก็บสั้นๆระวังการกระชากขึ้นให้ดีนะครับเก็บสั้นๆระวังการกระชากขึ้นคือถ้าเกิดว่า ยังไงซะถ้าเกิดเราพลาดทาง sell เมื่อไหร่ นะครับแล้วราคาปรับตัวสูงขึ้นแล้วเราติดไม้ sell ต้องรีบออกนะครับอันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังไว้เลยสำหรับการเล่นส่วนเทรนด์นะตอนนี้ นะครับเพราะนั้นเรามา หาภาพที่ฟอร์มตัวแถวนี้แล้วกลับขึ้นมาอันนั้นจะปลอดภัยกว่านะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนของไลคอยฝากเอาไว้นะครับ ในภาพชั่วโมงก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวรอพี่ใหญ่เขา กลับตัวพักฐานกันนิดนึงแต่ว่าภาพรวมก็ยังเป็น ถ้าเกิดในคนเล่นชั่วโมงเนี่ยครับภาพวันก็อาจจะยังมีแรงลักษณะของการ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น มองหาจังหวะภาพหากรอบหาเทรนด์แถวนี้นะครับนะ จังหวะแถวนี้ครับแถวนี้ก็ follow อาจจะหาจังหวะยกแล้วก็ follow short ลงมานะครับหรือตั้งเทรนด์บริเวณนี้นะครับแต่ราคาเหมือนจะ break trend เล็กๆตัวนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นราคาอาจจะมาเล่นกับตัวบนนะครับ อาจจะมาเล่นกับตัวนี้ก็ได้ลักษณะของ sideway down ครับ นะไม่ใช่เป็นลักษณะลงแบบแข็งแรงนะผมคิดว่า <coughs> การ sideway down นะครับใครที่ได้เรียนกับเราน่าจะเข้าใจนะครับ sideway down กับการที่ลงเป็นเทรนลงมันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น sideway down ผมคิดว่าจะเป็นภาพนี้มากกว่านะครับนะก็เดี๋ยว ต้องรอติดตามลักษณะของการ sideway down ก็น่าจะขึ้นมาได้เยอะอีกพอสมควรนะครับแล้วก็ก่อนที่จะกลับตัวแถวนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นของ Litecoin นะครับเป็น follow ในทิศทางลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดราคาตั้งฐานใหม่ฟอร์มตัวกลับมาขึ้นก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับอันนี้ก็ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็คงต้องฝากกันไว้เท่านี้สำหรับโทษทีครับไม่ใช่สัปดาห์ เดี๋ยวเรามีคลิปสัปดาห์ด้วยนะครับก็ลองไปดูคลิปของสัปดาห์อีกทีหนึ่งนะครับว่าบทวิเคราะห์สัปดาห์เป็นยังไงนะเพื่อที่ว่ามาประกอบการเทรดกันอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ นะครับในบทวิเคราะห์รายวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ